สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุณฟังเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง เขาเคยเป็นดาราดัง แล้วตกต่ำแบบไม่มีใครอยากจ้าง ติดยา เข้าคุก เสียชื่อเสียงหมด แต่สุดท้ายเขากลับมาแล้วกลายเป็นฮีโร่ระดับโลก ใครล่ะจะคิดว่า Iron Man ในหนังจะเคยเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครเชื่อใจ วันนี้เราจะเล่าเรื่องจริงของโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ชายผู้ที่ชีวิตจริงยังเท่กว่าในหนัง แต่เอาจริง ๆ นะครับ เรื่องนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่า บางครั้ง คนที่ดูแกร่งที่สุดในโลก อาจจะเป็นคนที่เคยอ่อนแอที่สุดมาก่อน พร้อมไหมครับ ไปรับฟังเรื่องราวของเขาไปพร้อมๆกัน โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เกิดวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในนิวยอร์ก ครอบครัวของเขาฟังดูน่าอิจฉามากเลย พ่อของเขาชื่อโรเบิร์ต ดาวนีย์ซีเนียร์ เป็นผู้กำกับชื่อดังในยุค เจ็ดสิบ แม่เป็นนักแสดง แต่บ้านที่ดูน่าสนุกน่ะ ความจริงโคตรโหดเลยครับ พ่อของเขาให้เขาเสพยาตั้งแต่อายุ หก ขวบ ใช่ครับ หก ขวบจริง ๆ เด็กบางคนเพิ่งหัดเขียนกอไก่ถึงฮอนคูก แต่โรเบิร์ตเสพกัญชากับพ่อ เพราะพ่อบอกว่าจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น โรเบิร์ตเล่าเองว่า ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันผิด ผมแค่คิดว่านี่คือสิ่งที่พ่อลูกทำกัน โตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยวงการหนัง มีดาราเข้าออก มีปาร์ตี้ทุกคืน แต่ข้างในเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาเลยโตมาแบบใช้การแสดงเป็นเกราะป้องกันตัว ในวัยรุ่นโรเบิร์ตเริ่มเห็นปัญหา เขาเห็นว่าพ่อของเขาติดยา แม่ของเขาก็มีปัญหาการดื่ม ชีวิตครอบครัวเขาไม่ปกติ แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เขารู้จัก โรเบิร์ตเคยบอกว่า ผมเรียนรู้ที่จะหัวเราะ ก่อนที่จะเรียนรู้ที่จะร้องไห้ ผลการเลี้ยงดูแบบนี้ เขาเริ่มใช้ยาเป็นของเล่น เขาเรียนรู้ที่จะซ่อนความจริง เขาเชื่อว่าการแสดงคือการเอาชีวิตรอด อายุ สิบสาม ปี เขาย้ายไปอยู่กับพ่อที่แคลิฟอร์เนีย ตอนนั้นเขาเริ่มเสพยาหนักขึ้น เพราะในแคลิฟอร์เนียมีให้เลือกมากกว่า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความหายนะ ที่จะตามหลอกหลอนเขาไปอีก สามสิบ ปี โรเบิร์ตเข้าวงการหนังตั้งแต่เด็ก
หนังเรื่องแรกอายุแค่ ห้า ปี เล่นกับพ่อ
แต่การเริ่มต้นจริง ๆ คือช่วง หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบห้า เขาอายุ ยี่สิบ ปี หนังเรื่องแรกที่เขาดังคือ Less Than Zero หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาเล่นเป็นเด็กรวยที่ติดยา ซึ่งก็คือชีวิตจริงของเขานั่นแหละ ทุกคนในวงการตกใจ เพราะการแสดงเขาสมจริงมาก จนน่ากลัว หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นดาวรุ่งของฮอลลีวูด ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คือยุคทองของเขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เล่นเป็นชาร์ลี แชปลิน ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และวงการหนังยกย่องเขาว่า เขาคือนักแสดงรุ่นใหม่ที่ดีที่สุด แต่เบื้องหลังคือความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้น เขายังเสพยาและเสพยาหนักขึ้น เพราะชื่อเสียงมาก แรงกดดันก็มากขึ้น โรเบิร์ตเล่าว่า ผมใช้ยาเพื่อแสดง ใช้ยาเพื่อหลับ ใช้ยาเพื่อตื่น ใช้ยาเพื่อทุกอย่าง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คือจุดพลิกผัน หลังจากที่เขาได้รับเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ คนในวงการต่างพูดว่า เขาคือดาวรุ่งที่จะกลายเป็นตำนาน แต่ไม่กี่ปีต่อมา เขาถูกจับขณะอยู่ในสภาพเมายา มีปืน มีเฮโรอีน มีโคเคนอยู่ในรถ โรเบิร์ตบอกในวันนั้นว่า ผมรู้ตัวนะ แต่ร่างกายผมไม่ฟังคำสั่ง ตำรวจที่จับเขาเล่าว่า เขาดูเหมือนคนที่รู้ว่าวันนี้จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นชีวิตเขาก็เข้าสู่วงจรอุบาท เข้าออกคุก บำบัด คุก บำบัด คุก ซ้ำๆเป็นปี ไม่มีใครอยากจ้างเขา ไม่มีใครไว้ใจ แม้แต่บริษัทประกันภัยยังไม่กล้าทำประกันให้เขาเลย เขาเล่าว่า ผมกลายเป็นคนที่วงการหนังเกรงใจ เพราะทุกคนรู้ว่าผมเก่ง แต่ไม่มีใครกล้าลงทุน มีคนถามเขาว่า คุณคิดว่าชีวิตคุณพังตอนไหน โรเบิร์ตตอบว่า ตอนที่ผมนั่งอยู่ในห้องขัง แล้วคิดถึงลูกชาย แต่ผมก็ทำอะไรให้เขาไม่ได้เลย ในคุกโรเบิร์ตได้เวลาคิด เขาเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า เขาทำลายอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักแสดง จากดาราดัง เป็นคนที่ไม่มีใครกล้าจ้าง ครอบครัวก็หย่าร้างกับภรรยาคนแรก ลูกชายก็ไม่ได้เจอ สุขภาพก็ย่ำแย่ แก่ก่อนวัย และเรื่องการเงินจากที่เคยมีเป็นล้านๆหมดไปกับค่าทนาย ค่าบำบัดยา แล้ววันหนึ่ง โรเบิร์ตก็พอแล้ว เขาบอกว่ามันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยกับการต่อสู้กับตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนเขามีอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง การออกกำลังกาย โรเบิร์ตเริ่มออกกำลังกายในคุก ตอนแรกเพื่อฆ่าเวลา แต่เขาพบว่าการออกกำลังกายช่วยให้เขาไม่คิดถึงเรื่องยา เขาเล่าว่าผมวิ่งจนเหนื่อยมาก จนไม่มีพลังคิดเรื่องอื่น สอง. การเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ หลังออกจากคุกเขาไปเรียนวิงชันกังฟู ผู้สอนเป็นชาวจีนที่ไม่รู้จักเขาเลย เขาบอกว่าผมชอบที่นั่น เพราะผมเป็นแค่นักเรียนคนหนึ่ง ไม่ใช่ดาราติดยา สาม. การพบกับซูซันเลวิน สองพันสาม เขาพบกับซูซันเลวิน โปรดิวเซอร์ในกองถ่ายโกติกา ตอนแรกซูซันไม่สนใจเขา เพราะรู้ว่าเขาเป็นใคร โรเบิร์ตเล่าว่าผมต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า ผมเปลี่ยนแล้ว แต่ซูซันตั้งขั้นตอนว่า ถ้าอยู่ด้วยกันต้องเลิกยาเด็ดขาดไม่มีโอกาสที่สอง โรเบิร์ตเล่าว่าผมเลือกผู้หญิงคนนี้ และผมต้องสร้างชีวิตใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่แค่เลิกยา ในปี สองพันสี่ โรเบิร์ตเริ่มได้รับบทเล็กๆอีกครั้ง แต่เงินเดือนน้อยมาก เพราะไม่มีใครไว้ใจ ค่าประกันสูงมาก บางหนังต้องจ่ายค่าประกันเกือบเท่าค่าตัวเขา เขาเล่าว่าผมรู้ว่าผมต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่ ทีละบท ทีละฉาก โรเบิร์ตแต่งงานกับซูซานดาวนี่เมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้า วันนั้นผมรู้ว่าผมได้เริ่มต้นใหม่แล้ว
แต่แล้วในปี สองพันเจ็ด โลกก็เปลี่ยนไป
มีหนังเรื่องหนึ่งที่อยู่ในระหว่างการผลิต นั่นก็คือ Iron Man ตอนนั้น Marvel ยังไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ Marvel เพิ่งจะเริ่มทำหนังเอง ก่อนหน้านี้ขายลิขสิทธิ์ให้คนอื่นทำ Iron Man เป็นการพนันครั้งใหญ่ ใครๆก็บอกว่าไม่น่าใช่โรเบิร์ตหรอก แต่ผู้กำกับจอห์นฟาบโลเชื่อในตัวเขา จอห์นเล่าว่าโรเบิร์ตไม่ได้แค่แสดงเป็น ironman เขาเป็นโทนี่สตาร์กจริงๆ ความคล้ายคลึงกันระหว่างโรเบิร์ตกับโทนี่สตาร์ก หนึ่ง. ทั้งคู่เป็นอัจฉริยะ สอง. ทั้งคู่เคยมีปัญหา สาม. ทั้งคู่ต้องสร้างตัวเองใหม่ ต้องพิสูจน์ให้โลกเห็น เควินไฟกี้ประธานมาเวลเล่าว่า เราเสี่ยงกับโรเบิร์ต และมันคุ้มที่สุด ในกองถ่ายโรเบิร์ตทุ่มเทมาก เขาออกกำลังกายหนักมากเพื่อสร้างร่างกาย เขาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีเพื่อเข้าใจตัวละคร เขาร่วมเขียนบทหลายฉาก เขาเล่าว่าผมรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย ผมต้องทำให้ดีที่สุด สอง พฤษภาคม สองพันแปด เป็นวันที่ Iron Man เข้าฉาย หนังทำรายได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ทั่วโลก ทุกคนตกหลุมรักโรเบิร์ต จากคนที่ไม่มีใครจ้าง กลายเป็นดาราที่ทุกคนอยากร่วมงาน โรเบิร์ตกลายเป็นหัวใจของ Marvel Cinematic Universe หลังจาก ironman ทำให้เขาดังระดับโลก ชีวิตส่วนตัวของโรเบิร์ตก็เปลี่ยนไป โรเบิร์ตกับซูซานมีลูกด้วยกันสองคน ปีสุดท้ายของ Iron Man Avengers Endgame เป็นหนังสุดท้ายที่โรเบิร์ตแสดงเป็น Iron Man ฉากสุดท้ายโทนี่สตาร์คเสียชีวิต โรเบิร์ตเล่าว่าผมร้องไห้ตอนถ่ายฉากนั้น ไม่ใช่เพราะโทนี่ตาย แต่เพราะผมกำลังลาจาก ironman โรเบิร์ตรู้สึกว่าเขาได้ทำภารกิจของโทนี่สตาร์คสำเร็จแล้ว จากคนที่เห็นแก่ตัวกลายเป็นฮีโร่ที่เสียสละเพื่อจักรวาล การตายของ ironman ไม่ใช่แค่จุดจบของตัวละคร แต่เป็นการปิดบทของนักแสดงที่ได้รับบทบาทที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล I am Iron Man ประโยคนี้ไม่ได้เป็นแค่บทพูดในหนัง แต่เป็นมรดกที่ Robertdowneyjr ทิ้งไว้ให้กับโลกทั้งใบ และการลาจากบทบาทนี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่า บางครั้งการรู้จักหยุดในจังหวะที่ถูกต้อง คือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง
แล้วถ้าคุณได้อะไรจากเรื่องนี้ ฝากกดแชร์ให้ใครสักคนที่คุณรัก เผื่อว่าวันนี้เขาอาจกำลังต้องการแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรอยยิ้ม podcast สวัสดีครับ